ค่ะเมื่อดูให้ท่านแล้วท่านอยากเอาไปออกในช่องท่านหรืออะไรอย่างนี้ก็ยินดีค่ะยินดีเลยค่ะแต่ว่าช่วยกรุณาแปะ เครดิตให้พี่กลินด้วยนะคะอย่างน้อยก็สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะมันเป็นผลดีนะคนเราเนาะเอื้อน้ำใจไมตรีต่อกันเนาะพี่กลินไม่ได้ไม่ได้อยากจะออกมาเพื่อที่จะโด่งดังและแย่งซีนของผู้ใดนะคะมานี่เข้าในทีมของกลุ่มยูทูบเบอร์ของลุงพลป้าแตนนี่ก็เพราะว่าพี่กลินมาจิตใจของพี่กลินมาทางนี้ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้อะไรก็คือเชื่อมั่นโดยการที่ติดตามติดตามดูข่าวสารเรื่องราวดูตั้งแต่ต้นนะคะก็รู้แล้วว่าเออมันไม่น่าจะใช่ว่าลุงเขาเป็นคนทำป้าเป็นคนทำนะคะดูแล้วก็ไม่ได้ว่าฝั่งไหนเป็นคนทำไม่ได้บอกว่าทางฝ่ายทาง ทางทางนู้นนะคะทางผู้สูญเสียทำไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าพี่กรินเองก็เป็นคนภูไทยนะคะเป็นคนภูไทยแล้วก็เชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่าคนภูไทยเนี่ยจะไม่ทำร้ายลูกเต้าอะไรของตัวเองแน่นอนนะคะเพราะว่าพ่อแม่ทุกคนก็รักลูกนะคะถ้าหากว่า เอ่อนั่นแหละใครที่เอาไปพูดอันนู้นนี่ก็ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่แต่สำหรับพี่กรินจะยืนยืนหนึ่งยืนมั่นนะคะมั่นใจเลยว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยติดกดติดตามให้กำลังใจแบบนี้นะคะไหนๆแล้ววันนี้ก็พี่กรินก็ ขอเป็นกำลังใจส่งพลังบวกไปให้ลุงพลป้าแตนที่มุกดาหารนะคะที่อยู่เรื่องราวของต้องขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะแคล้วคลาดนะคะพ้นภัยหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงนะขอให้ออกมาในทางที่ดีแล้วก็จบสิ้นให้เร็วๆวันนะคะแล้วก็เป็นอิสระภาพโดยทั้งด้านสังคมและโดยทั้งด้านของกฎหมายทุกอย่างแล้วจะได้มีชีวิต ทำมาหากินของสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้จำปาดงนะคะแล้วก็ให้ตัวของลุงกับป้าแล้วก็ครอบครัวของลุงเองแล้วก็ เป็นคนดีของสังคมต่อไปนะคะเป็นนัก เขาเรียกอะไรอ่ะ นักจิตอาสาแล้วก็ สู่พุทธศาสนาก็บำรุงนะคะทำทุกอย่างให้ดีคนเราเกิดมาทุกคนน่ะทุกคนล้วนแล้วจะอยากเป็นคนดีนะคะเชื่ออย่างนั้นนะคะแล้วก็บุญกรรมของเรามันก็ต่างกันออกไปนะต้นทุนของเราก็ต่างกันออกไปเนาะเพราะฉะนั้น เราจะไม่สร้างกรรมเพิ่มนะคะไม่ว่ากรรมชาติไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เราจะสร้างบุญสร้างบุญบารมีเพิ่มเพื่อที่ให้บุญแซงกรรมของเรานะคะถ้ามีกรรมอยู่แล้วก็เราก็อโหสิกรรมของเราทำบุญบ่อยๆให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราให้นั้นให้มากๆให้บ่อยๆนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงชื่อและนามสกุลก็เป็นตัวหนึ่งที่จะแฝงอยู่ในชีวิตของเราวิถีชีวิตของเรานิสัยใจคอของเราค่ะคนเราเนี่ยอยากมีนิสัยดีทั้งนั้นแต่ถ้ามันมีตัวเลขที่มันไม่ดีสั่งการเราอิทธิพลน่ะเหนือเราปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ฝึกนิสัยตัวเองต้องเป็นคนดีได้นะคะถ้ามันมีเลขที่มันตัวร้ายเนี่ยมันสั่งการเราเพราะนั้นทุกคนก็อยากจะมีเลขดีๆและก็มีสิ่งดีๆให้กับชีวิตตัวเอง ค่ะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะเกิดมานะเราอยู่ในโลกนี้ไม่ถึงร้อยปีเราก็ต้องลาโลกนี้ไปแล้วเนาะเราทำอะไรที่เป็นความดีฝากไว้บนแผ่นดินผืนแผ่นดินของเรานี้เราก็จะภูมิใจในตัวเราเองครอบครัวเราก็จะภูมิใจในตัวเราด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นพี่กลินหรือหมอกลินนี่ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่า การที่เราเรียนรู้อะไรมาก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยมีครูนะคะมีครูบาอาจารย์ที่เราต้องบูชาต้องเคารพนับถือบูชาท่านเคารพท่านสม่ำเสมอเลยนะคะเพราะนั้นมีคุณค่านะคะ มันสมองอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ พูดออกมาคิดออกมาแกะออกมาทุกอย่างมันมีคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ว่ากันไม่ลบหลู่ซึ่งกันและกันแค่นั้นละค่ะพี่กลินก็หวังว่าทุกท่านจะกรุณานะคะให้กำลังใจพี่กลินโดยการกด ซับสไครบ์กดไลค์ไอ้กด เห็นไหมพูดไม่ยังพูดไม่เป็นเลย กดติดตามให้พี่กลินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กลินได้ทำคลิปที่มีอะไรดีๆสาระดีๆหรืออะไรต่างๆนี่ออกมาบ้างนะคะออกมาให้ทุกท่านได้ได้ชมกันมีทั้งตลกโป๊กฮามีทั้งสนุกสนานมีทั้งสาระมีอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่อารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะพี่กลินพี่กลินจะได้มีกำลังใจที่จะทำ YouTube ต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ